เปิดบ้านปูดำสรารัตน์วัย ห้าสิบเจ็ด ปี หลายคนบางทีอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่า นักแสดงสาวสวยรวยเสน่ห์คนนี้มีดีกรีเป็นถึง รองนางสาวไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และก็ตำแหน่งรองอันดับสอง มิสเอเชียแปซิฟิกอีกด้วย สำหรับปูดำ สรารัตน์ ลุ่มเรืองวงศ์ อดีตภรรยาของเจ้าสัวบุญชัย เบญจรงคกุล ซึ่งเธอนับว่าเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนของวงการละครไทย ที่ส่งผลงานจำนวนมาก เช่น บ่วงหงส์ ดาวเปื้อนดิน ปริศนาของเวตาล อุบัติเหตุ หมูแดง ปูดำสรารัตน์ รุ่มเรืองวงศ์ หนึ่งในอดีตภรรยาของเจ้าสัวบุญชัย ที่เคยเปิดใจถึงสถานะหัวใจที่ปิดตายมานานกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมทั้งเปิดบ้านที่อาศัยอยู่ในขณะนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นสไตล์อบอุ่นน่าเข้ามาเยี่ยมเยือนอย่างที่สุด เพราะว่ามีสนามหญ้ากว้างขวางไว้รับแขก ทั้งยังสามารถทำกิจกรรมยามว่างกับสมาชิกในครอบครัวได้อีกด้วย สถานะหัวใจปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ก็ว่างค่ะ จริงๆก็ว่างมานานแล้ว โดยประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี แต่ว่าถามว่ามีคนเข้ามาจีบบ้างไหมก็มีเยอะนะ เพราะตัวพี่เองทำธุรกิจร้านอาหาร แถวนี้มันก็เลยมีพวกทหารตำรวจเยอะ แต่ว่าพี่เองกลับคิดว่าถ้าหากเราคบกันเป็นเพื่อน เป็นพี่มันจะยาวกว่าเพียงแค่นั้นเองค่ะ แสดงว่าก็มีคนมาจีบ แต่ไม่มีใครเข้าวินเลยสักคน ไม่มีค่ะ ไม่เอาเลย กลัวคนจะเห็นว่าเราวางสเปคสูงเกินไปบ้างหรือเปล่า รุ่นนี้แล้วไม่มีวางสเปคแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้ยังไม่มีเจอคนที่ถูกใจเพียงแค่นั้น ใช้คำว่าปิดตัวเองได้หรือเปล่า สำหรับสถานะหัวใจณปัจจุบันนี้ ปิดจ้ะ แล้วพี่ชอบชีวิตโสด แต่ว่าไม่ใช่ว่าพี่ไม่คิดมีแฟนเลยนะ คือถ้าหากว่าในอนาคตมีคนเข้ามาจีบแล้วพี่เปลี่ยนใจ มันก็บางครั้งอาจจะเป็นได้ ซึ่งมันก็คือเรื่องของอนาคต พี่เองก็ไม่กล้าไปตอบแบบนั้น อยู่คนเดียวแบบนี้รู้สึกเหงาบ้างไหม เหงาค่ะ แต่อย่างที่รู้ก็คือ ถ้าเกิดช่วงไหนมีละคร พี่ก็จะต้องทุ่มเทให้กับกองถ่ายอย่างเดียว ฉะนั้นเวลาจะไปพบกับคนไหนกันที่ไหนมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้ว อีกอย่างการอยู่ตามลำพังสำหรับพี่มันก็สุขสบายแล้วนะ ชีวิตมีความสุขดีทุกสิ่งทุกอย่าง